หดฝ่าวหดมืดว่าซั่นสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สู่คนสบายดีตอนสวยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ
สบายดีจ้า
ป๊าดตอนนี้อีแม่เข้าเฮือนเห็ดพี่น้องเข้ามาบ้านเห็ดป๊าดดอกบานพอดีเลย นี่ งามอีหลี งัดเลยแม่ มื้อเช้านี่เพิ่นหดแต่เช้าเพิ่นละบ่เห็นเห็ดอันนี้คือหั้นก็
จักใหญ่จักน้อยจำได้เนาะ
มื้อเช้า
ว่าสิบ่ขายเด้
บ่ได้เก็บก็เลยมาเก็บตอนกลางเว็นป๊าดแม่อย่าเพิ่งเอามือออกดู
เลี้ยว เลี้ยวเบิ่งมุม
โอเค งามแฮงทุกคน
ๆนี่ตรงไปขายนำบ่
ก็เลยสิมาเก็บขายตอนเที่ยง มื้อวานนี่เอาไปลงตลาดตอนเช้าเก้าถุงเบิดแป๊บเดียว เอาเอาออกได้ไหมมันบ่อยากสุด เอาตีนมันออกเลย เดี๋ยวอีแม่เอาคอมันออกแล้วเด้อเนาะ
มันสิยาวออกมานำถุงยางแล้วบัด
นี่ คักเด้พี่น้องโอ้อ่อนซ้อนบักอย่างคักมีแต่เห็ดสีดำทั้งนั้นเลย
ยังออกนอกถุงก็มีบัดถุงแตกสิ
อุ้ยคันแม่นคนก็จะว่าอยู่นอกมดลูก
ถุงมันแตกเออ
<laughs> หาว่า งามเด้เห็ดนี่พี่น้อง สั่งได้เลยจ้า นี่เบิ่งแหน่นี่ยุ่ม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 อยู่ งามพี่น้องงาม เพิ่นสิเอาขึ้นไปเลาะขายในบ้านเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักกิโลเนาะ อันนี้บ่เอาติแม่
โอ้ยได้บ่โลนึงนั้นบ่ได้หลาย
พี่ อ่อนซ้อนเด้ มันในตีนมันลูก
บ่เอายากเลยกะ
เอาคอออก พอได้แยง เข้าสวนก็แยงสวน เข้าเรือนเห็ดก็ได้แยงเห็ด ตีนมันบ่ยาวเนาะถ้าเอาใส่คอนี่เนาะ สั้นๆ
แทนนี้เขายังบ่จักบ่เขาก็บ่มาซื้อเห็ด
เขายังบ่ได้รู้ดอกว่าเห็ดออก
แต่ก็ให้เพิ่นมาจอบซื้อเห็ดดู
อันนี้คือมันบานแล้วเนาะ ดอกมันบักใหญ่นี่ ขายทุกอย่างที่ขายได้ทุกคนนี่ อืม อืมนำเข้า เบิดไปแล้วข้างหนึ่งป๊าดอันนี้หาดอกบักใหญ่ๆหนึ่งทุกคนเอ้ย เฒ่าแล้วคันซ้ำนี่เอิ้นว่าเฒ่าแล้วมันบานนะเนาะนี่ ใหญ่แฮง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าปีนี้อีแม่เลาสิขายได้จัก
จักบ่ได้แยกเงินออกซ้ำบ่มีเงินใช้แล้วซื้อซื้อ
เราก็ได้จักโลเราก็ขายไปเท่าใดเดี๋ยวต้องไล่เบิ่ง
งามเลยเนาะ
สิได้ เอ๊ะ
วานเกาะทงบ่ได้ไล่ขายยามใดก็ซื้อเบิดแล้วมันบ่มีเงินซื้อ
ดึงออกพร้อมรถนะคอมัน
อันขาวๆนี่มันเขาท่านได้คุ้มค่านะเน่าแล้วเพื่อสิเอาอีก
เพิ่นน่ะอยากเก็บเอาส่ำหนึ่งแล้วก็
ตัวนี้นะให้ใกล้คักเถอะ <laughs> ใกล้กันพอดีเขางามคักกระดอก
พอดีงามใหม่เลย
อืม
ไม่อันผู้เฮ็ดก็ห้องไม่อึดไม่อยาก
เอาดอกบานๆ
<laughs>
โอ้มันก็กลุ่มได้หลายปีได้สามปีเลยฮะ
เฮ็ดก็เฮ็ดบ่จักซะแนวใดก็ปิ้น
มันแท้แล้วบ่เฮ็ดยาวปานนั้นตัดครึ่งพี่
ที่แท้ปวกกินแล้วปวกขันแล้ว
เขาก็สร้างมันบ่ได้คุจะแม่นว่างามเนาะคันแม่นออกคู่ธงรับทราบนี่แฮ่งสิงาม อันนี้ก็ถือว่าหลายอยู่
โอ้ยของเพชรมันพันลายเรียนละใจโอ
เออมันตก้
ยคักอันนี้ได้
มันก็เป็นตัวคือออกเบิดนี่
บ่ได้พาไปเบิ่งเจ้าของฟาร์มเห็ดแท้ๆเนาะทุกคนที่เราอั่นเอามาส่งขาย
แต่ว่า มันมันมันออกหลายซะก่อนจะไปพาไปแล้ว
ตอนนี้มันออกแล้ว
กำลังเริ่มเห็นบ่
อืม เราบอกอยู่
อืมเราให้ไปนี่โลดไป บอกเอากี้ก็ไปโลดไปท่ายโลดแล้วว่าตอนมันออกอันตอนมันออกหลายๆถึงกับเก็บนำกับบ่ทันเขามาเอานะรุ่นตั้งเทื่อละสิบโลผู้นังเทื่อเขามาเอาไปขายอันไปเลาะขายทางหางเขาหันดี
เด้เริ่มขายาวแล้วดอกใหญ่ๆมันก็นักแต่ว่าเออ
ไม่คอเลยตัวนั้นก็เดี๋ยวเฮ็ดคืออันน้อยนี่ก็
เออ
พอดี
พี่แม่พี่
ท่านมาเข้ามาเก็บหมูแรงเออท่านเข้ามาหาซื้อหมูแรงของเขาอาวรจากนั่งซองถุงพุ่นละ
ยังไงเห็ดนี่ งามขนาด อันนี้คือฟาร์มเห็ดมินิมอลของเรานะคะ ส่ำนี้พอดี บ่หลายแล้วก็บ่ได้น้อยเกินไป แต่ถ้าเอาหลายมันก็สิอันนั้นอยู่ หลายกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ยังพอได้อยู่ แม่ดอกเทิงพี่ใหญ่ๆ ใหญ่เป็นบางดอก
คันได้ก็สองโลบ่เท่านั้นแหล้ว
ช่วงนี้นะมันออกก่อนอันหมู่นะก็สิได้ขายอยู่เด้พี่น้องเพราะมันบ่ทันได้หลาย ถ้ามาอีกตอนหลังๆมันก็สิมีคนขายหลายขึ้นแล้วมันก็อยากขายยากแหน่
ตอนนี้ยังขายง่ายอยู่
ตอนออกแต่หัวปีนี่บ่ทันได้มีเห็ดได้ตามตลาดเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มีเนาะมีแต่ของอีแม่ นี่
เดี๋ยวทางเจ้าของฟาร์มเขาก็ออกนี่เดี๋ยวเขาก็เอามาขายได้บ้าน
อืม เพราะว่าฟาร์มเราแฮ่งก็ปลูกหลายแรง เป็นสองสามพันพู้นเจ้าของเรานะ
ป้าเปิดสิกินได้ยานางนะกูกูยังไปเลาะหาขายเห็ดบ้าน
พอดีแล้วหมอทันได้พด ว้าว งามอีหลีเต็มกระซ้ำได้ไทยโฮมให้หนึ่งสองแนมมา โอเค เต็มกระซ้ำหนึ่งทุกคนป้อเดี๋ยวไปสั่งน้ำหนักก่อนสิได้จักกิโล เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่จะแม่นว่าเหงาใหญ่พี่น้องเห็นแล้วอ่อนซ้อนพู้ เดี๋ยวอีแม่สิมาใส่ถุงเนาะ เฮ็ดถุงละซาวบาทซาวบาทจ้าเราก็แต่เราก็สั่งอยู่เดะล่ะ ถุงละสามขีดว่าซั่น เพราะว่าขายเป็นโลนะคนเขาเจ้าก็บางเทื่อผัดอยู่คนเดียวเราผัดบ่อยากได้โลซะแบบซี้นะบางเทื่ออยู่สองคนซะแต่คันเฮ็ดถุงละซาวบาทนี่อยู่น้อยคนก็เราอยากได้สองสามถุงก็ได้ซี้นะทุกคนก็สิขายง่ายกว่าเนาะ
เก็บไรยายรุ่นของเจ้านะ
นี่ดิ
เก็บแล้วจ้า
หลายๆดิ
กำลังใส่ถุงค่ะ
นี่นี่ประมาณ
ข่อยยังบ่เก็บเต็มอยู่
อืม
บ่แม่นพื้นแดงแล้ว
ทั้งทั้งเข่าทั้งเอ่อนุ่มและของเพิ่นน่ะ
เขาก็ยากก็เฮ้ย
เออ
เอามาซุปแป้งทอด
<laughs>
ทอดแล้วให้ไก่กิน
เอา เขาเจ้าบอกว่าแซ่บเดะ
บ่ข่อยเคยทอดอยู่
ยังบ่ทันลอง
ถ้าเป็นหนึ่งไปต้มไปแกงเล็กน้อยเขาก็บ่กิน หนึ่งแต่เช้ายันค่ำถ้าเอาไปชุบแป้งทอดนะเขากินเท่าไรก็บ่เหลือ
<laughs> กินกับน้ำจิ้มเนาะ
มันแซ่บมันสไตล์คือกินขนมนี่แหละ มันกรอบๆแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มอันไก่น้ำจิ้มลูกชิ้นนะเข้า
มันกรอบ
เข้ากัน
กันดีเด้ ทอดแล้วมันสิกรอบคล้ายๆคือกินขนมเลยมันมัน
มัน
อืมแซ่บ
แบบบางคนเขาปิ้งหั่นดิ
ปิ้ง
ถ้าทอดมันเป็นเท่าไรกะละมังก็บ่เหลือ แต่มันขี้คร้านทอด
<laughs> นี่เด้เมนูเขาดาวนี่ทอดเห็ดนางฟ้านางรม
ผมค่อยได้ซื้อได้ประมาณพุ่นละสองโลสามโลจัก
ลง
อันสิเอาไปขายได้เนี่ย
โอ้ยว่าสิขึ้นไปช่องแพชื่อจะนางเลยไปช่องมึงเฮ็ด
ไปแล้วมันบาดพืชเราก็เลยเก็บ
อืม
ถุงละซาวบาท
จ้า
จะขีดถุงหนึ่งอะ
สามขีด
ตกมาปีนี้แพงกว่าเก่านะจ๊ะ
เขาต้มป่านะ
เออ
เอามันเฮ็ดออกไหมเฮ้ยบรรลุนสามพุ่นแล้วเฮ้ย
ไว้ให้หมอนี่
จะขีดนี่นะ
ตกลงโลหกสิบเฮ้ย
สามขีด
อืม
ก็ถือว่าบ่แพงอยู่ไทยนะ โอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบเขา
อืมอย่าไปเที่ยว เฮ็ดเข้าบ้านเข้าแพง
เนาะเขาเจ้าใส่อันแพ็คใส่โฟมอ่ะซ้ำเนี่ย
ชาวบะ ชาวนู่นสิ
ค่าแพ็คละเศร้า
ใส่ของมันเราพออีตู้กับข้างเก็บ
เอา
<laughs> มันแดดเลย
เออมันแดดมันอยู่คือยามเช้าเฮ้ย
ขายแต่ละปีนะก็โลละห้าสิบ สี่ขีด
โลละหกสิบได้ไปเลี้ยง
โลละหกสิบบ่
อันนี้มันเห็ดใหม่
อยู่
เจ็ดสิบกันขายในเห็ดใหม่กะนะ
อยู่ปากอยู่ปากช่องมันขายเท่าไหร่วะ
เท่าไรเนาะ
จักบ่ได้ถามเห็ด
คุณแรกแบบมันออกอีกงวดนะคุณแรกจังอันนะ
คือว่าห้าสิบบ่ฮู้เท่าใดอาทิ โลหนึ่งน่ะนะ
สงสัยมื้อนั้นข้อยซื้ออยู่
อือห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
แพง
ก็ว่า
ห้าสิบพันแปดสิบบาทพู้นใด
ห้าสิบพัน
แพง
เจ็ดสิบแปดสิบบาท
ไปถามแล้วอันตอนชุดชุดข่อยไปกับเขาอัน มังอ้อยน่ะเด้
จักข่อยไปบ่ได้เห็นเห็ดนางพระ
ถ้าแบ่งขายแบบนี้สิได้ขายเนาะ เขาซื้อยี่สิบบาทเออเขาก็
คันเห็ดทงใหญ่แล้วมันอันนั้นเออ
พอแกงแล้วเขาบ่ซื้อหลาย
บางคนก็น้อยคน
ถ้าขายเป็นโลแล้วเขาบ่อยากซื้อ
มันหลายโพดโพดแล้วเนาะ
หลาย
มันหลายแล้วก็มันแพงหั้นเด้ อันนี้ซื้อ
มัน มันคือแพง
ยี่สิบบาทก็เออ พอแกงแล้ว อันนี้ก็แกงได้ถ้วยหนึ่งพี่น้องอิ่ม ผู้ใดบ่หลายคนอยู่กันสองสามคนน่ะอิ่ม แกงใส่ นั่นใส่นี่แน่เนาะ ใส่หมกบวกหมกบวบใส่หยังไป
แกงใส่น้ำมันน้ำแม่ไปเถอะ
แต่ว่าอืม แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ หรือเราไปแกงใส่ปูใส่ปลาก็ได้ ใส่กบใส่เขียดก็ได้
หน่อไม้เราเดะนี่ แกงใส่อยู่บ่มื้อนี้
เวลาแกงใส่น้ำยานางหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวเบือแหน่แซ่บ
บ่อยากใส่กัน
โอ้ยข้อยก็สิไปเก็บเห็ดข้อยก็ซะ
<laughs>
เก็บ
เมื่อวานก็บ่ได้เข้าไปส่อง
บ่ได้กินง่ายดอก แกงหน่อไม้นะเพื่อสิบ่ไปขายเฮ็ดที่เลาะเอายานางมา
ก็สร้างนะท่าบ่ทันได้
โม
ไปขายแถวบ้านนะ
หิว
เออ ขึ้นหั่นแหละ แค่นั้นละ ส่วนหลายเฮ็ดนั่นนี่เขายังอยากต่อสามทงหาสิเอ้ย
อืม พอไปขายมักแตงมันสาตรงหาสิ
มีแต่อยากต่อ
เฮ็ดหลายแล้วบ่คือเก่ามัน
บ้านเราจั่งซี้แหละเนาะ ซื้อซื้อขายขายนะ ห้าบาทสิบบาทก็หลุด ก็ต่อแหม
นั่นแหละพี่น้อง หลายอันสำหรับคนขายนี่ก็ มองว่าถูก สำหรับคนซื้อมองว่าแพง ถ้าว่าแพงไปปลูกกินเอง
แม่ได้ลงทุนหลายคือกันกับเฮาแหละเพื่อสิได้
อืม
สามพัน บาทน่ะ
บ่มีลงทุนแต่ละปีนะ จากประสบการณ์ที่เคยปลูกมาสามสี่ปีแล้วเนาะ ถามว่าได้ทุนบ่ บ่
หาเองได้แต่ทุนหาเองนะ
ลงทุนปีหนึ่งอ่ะ
เออผู้โฮมไว้นะ
หลายพันบาท สี่พันห้าพันบาท แต่พอขายได้เทื่อละสิบบาท ยี่สิบบาท เนาะ บางคนเขามาซื้อเขาบ่ได้ซื้อฮอดยี่สิบซ้ำ มาขอซื้อสิบบาทก็มี
ภู
จะเป็นก็ต้องได้เก็บให้เด้
หาไว้ใส่แกงหน่อไม้
คันให้น้อยผัด
บ่พอก็ไปเอาอีก
ให้น้อยผัด
หน่อไม้
พอแล้ว
คือบ่อันนี้เนาะ จำเป็นก็ต้องได้ให้เขาหลาย
แล้วจะทง
สิบบาทก็ยังมาซื้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านแต่สิบเอ็ดถุงอ้าว
สิบเอ็ด
นั่นเด้
เป็นไรก็ว่านะ
นั่นเด้
มันอะไรก็ว่าเนี่ย
ใส่แกงหน่อไม้นำได้มื้อนี้หั้นหนิ
ได้สองร้อย
บ่พอแกงเลย ใครล่ะบ่ช่องร้อยจะน่ะบ่ชามทงห้าสิบซะเฮ้ยผมว่า
จำเป็นก็ต้องได้ขาย
เออ <laughs> ถ้ามันว่าบ่ได้เด้ขาย
เป็นผักตีนี่คือมันโป่ง
บนหัวในสวนทาง
เมื่อวานนี่จะคอยไปสอนนะคะน้องเขาลงกี่ห้องนะ
บน
ห่างจากแดง
บนหูได้เลย
มองมองอะ
บ่ได้หูดเอาบ่เอาเมื่อชุบไปยังพี่
มองมอง มองโป่งก้อนอะมันแก่แล้ว
อืม
ขี่ข้านไปหาให้ผู้สิไปหา
ทำเมื่อก็มาเก็บเห็ดทำไป
โอเคแหละทุกคนเนาะถ้าเบิ่งว่าอีแม่สิเบิดบ่ถ้ายังกลับมาแสดงว่ายัง
เดี๋ยวเอามาทอด
ก็ซ้ำกันเลาะไปแล้วกันขี้ข้านเลาะกันก็โง่มาเห็นเนาะ
<laughs> เออ
คันบ่เบิดก็ขายเลยสี่ถุง
ข้าวมากินข้าวใช่ปะ
ห้าสิบก็ขายไปเลย
แม่มันช่วยเลยตะกี้ก็เชยอยู่
เถียงอันนี้บ่ทันได้ตอกตะปูเลยพี่น้องเบิ่ง อีพ่อแล้วเอาไม้ลงมาเสาะ เพราะว่ามันเป็นคนเนาะ เพิ่นเลยเอากบมาเสาะเสาะเสาะให้มันเกลี้ยง แล้วเพิ่นก็สิขึ้นไปตอกบัดนี้นะ แล้วก็จั่งสิได้แอ้มผ้าเมื่อคืนนี้ก็มีแต่คนเสียวหลังนำมื้อวานเรานั่งกินข้าว เป็นตาย้านหงายหลังเพิ่นว่า ยังบ่ทันได้แล้วเด้อทุกคนก็ใส่ฝาหั้นแหละเนาะฝาไม้เหี้ยซื้อมาแล้วนี่เด้ โอเคทุกคนคลิปนี้ซอนคือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ